สวัสดีค่ะ วรินญาพาลุยค่ะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้า เข้าสวน ไปกันจ้า สิมีหน่อไม้ให้เฮาสับบ่มื้อเนี่ย แต่ว่าหน้าฝนก็พอมีอยู่จ้า นี่กอแรก โอ้ มีอยู่จ้าพุ่น โอ้ เป็นหน่อใหญ่ๆ มาเตรียมมาสับกันนี่ โอ้ย จ้าพี่น้อง หน่อไผ่เฮาเด้อล่ะ หน่อไม้พุ้นน่ะ แต่ละกอ แต่ละกอพุ้นน่ะ นี่กอแรกจ้า มีหกเจ็ดหน่อ เอาแต่หน่อใหญ่ๆ ต้มกินกับลาบปลา แต่ โอ้ หน่อแรก
หน่อบึ้มๆ เลย
มีแต่หน่อบักเอฟเลย
หน่อใหญ่เนาะ
เสียงสับพุ้นน่ะ หน่อไม้กิมซุงเด้อจ้านี่พุ้นน่ะ โอ้ แต่ละหน่อ
สองนะ
ไปเบิ่งกอต่อไปจ้า พี่ทั้งพี่เคยพุ้นน่ะ ต้มแบบบ่เอาอันเปียกออกนะ โอ้ ยังแซ่บเลย
บ่น้อย
ป๊าดเนาะ กอนี่แหม พุ้นน่ะ สร้างลางอยู่จ้าพี่น้อง
แกน
นั่นดิ
พอดีตรงนี้ นี่ต้มตรงนี้
ทำนี่เนาะ
โอ้ ดอกนอนน่าดี
โอ้ สับฮอดหน่อน้อยบัดเนี่ย โอ้ย สะออนจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ยังมาได้กินตลอด ทำน้อยหยดหยดไป ไปเบิ่งหน่อไม้ โอ้ย ขึ้นสู่กอเด้อจ้านี่ พุ้น กอนี่แฮงคัก พุ้นน่ะ แม่นเบิด อันนี้สุดใหม่นี่ สุดเก่าเฮากินไปจนว่า นี่ อันนี้น้อยๆ อยู่นี่ เอาไว้รอบหน้า เออ กอนี่ก็ได้ โอ้ย กอหน่อซ้ำนี่จ้า พอดีนี่ นี่ ต้มกินกับป่น
ต้มแซ่บ
ทำนี่ ต้มบ่เอาเปียกออก โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
ซ้ำนี่เนาะ แซ่บ มันอ่อน หน่อนี่คือกันจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เป็นหน่ออ้อมกออยู่เด้อจ้ะ หน่ออ้อมกออยู่ งอละเสียม <laughs> โอ้ <laughs> ปาด หน่อนี่ดูล่ะ
เหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวแล้ว
อยากกันกินบ่ทัน โอ้ย ซ้ำนี่ก็กินบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้อง
พุ่นน่ะ เหี่ยวเลย
โอ้ย กอนี่จ้ะพี่น้อง มังกรนี่ดูล่ะจ้า สร้างหลังอยู่
เอาซุปไหนไปต้มซุปยัง
ใช่
สดอะ พูดอะ ซุปไอ้นั่นเอาไหม
กอนี่ นี่เขาเอิ้นหน่อไม้กิมซุงของแท้เด้อจ้ะนี่ นี่ หน่อไม้กิมซุงของแท้เลย สร้างหลังอยู่พี่น้อง ตาสะอ่อน
ไม่เอฟออกมาสิ
อันนี้หน่อไม้ฮวกจ้ะพี่น้อง นี่ หน่อไม้ฮวกก็ขึ้นเต็มกออยู่จ้ะพุ่น ก็ได้ อ้อมข้าง อ้อมแอวอยู่ นี่ อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ฮวก ปลูกใส่นำกันจ้า นี่ เทิงหน่อไม้ฮวก เทิงกิมซุงนำกัน นี่หน่อไม้ฮวก เกิดหลายคือกันจ้า โอ้ย กอนี่ กอนี่ก็เต็มคือกันจ้า หน่อน้อยขึ้น สุดใหม่ สุดใหม่ขึ้น พุ้นน่ะ มีแต่หน่อ กอนี่แฮงมีแต่หน่อคักแน่บัด อยู่กลางกอก็สองสามหน่อจ้ะ พุ้นน่ะ ทางนี้ก็แม่น กินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ กอนี่ก็ขึ้นใหม่หลายจ้า นี่เฮาก็ขุดดินขึ้นใส่กอมันแฮงเกิดหลาย นี่ ดินให้มันพุๆ อ้อมกอบัดนี้ พุ้นน่ะจ้า พี่น้อง พุ้นน่ะ แม่นเบิด พุ้นน่ะ นอน มันเกิดใหม่ มันกำลังผุขี้ดิน แม่นเบิดจ้ะ พุ้น แม่นเบิด สะออนหลาย เฮ็ดได้หลายเมนูพร้อมจ้ะนี่ พุ้น แม่นเบิด มันอยู่ใกล้สระ เฮาก็ได้กินตลอด นี่ กอนี่ก็คือกันจ้ะนี่ กินบ่ทันเด้อจ้ะ หลายแฮงพุ้นน่ะ แต่ละกอมีเบิดซุกอ นี่เฮาก็มาเอาพอได้ต้มได้แกง เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็จะล้น อันหม่องอันห้อยแล้วจ้า สับเอาคราวเดียว สับเบิดบ่ได้จ้า กินบ่หวาดบ่ไหว สับไปต้ม ต้มบ่แก่เปลือกมัน โอ้ย แซ่บหลายพุ้นน่ะ
แก่เปลือกต้องเอาซุ้มน้อยหน่อยน้อย
เบิ่ง เบิ่งหน่อเด้อจ้า นี่ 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 เบิ่งหน่อแหม สุดยอดเลยหน่อมันนะ จ้า คลิปนี้วรินยาพาลุยพาพี่น้องมาเข้าสวนไผ่ เข้าสวนไผ่อยู่ตรงนา หม่องเฮาตากับยายนอนนี่ล่ะจ้า นี่ พามาเข้าสวนไผ่ มีเบิดสุกอจ้า หน่อไม้ สุดยอดอีหลี หน่อไม้กิมซุง เฮ็ดได้ซุเมนู สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า วรินยาพาพี่น้องมาเข้าสวน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วรินยาพาเฮ็ดเกษตรเข้าสวนไว้ซั่นละจ้า มีแมคโครรถดำพร้อม พาพี่น้องไปลุยจ้า ไปเลาะไปลุยกันกับวรินยาเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ